สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเทคนิค เอส เอ็ม เอ นะครับผมใช้ในการเทรดสามเส้นนะครับผมเป็นมือใหม่นะครับก็สามารถเทรดตามได้นะครับใช้งานได้ง่ายมากเลยนะครับผมใครเข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับและใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับมีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอหรือโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับผมและยังมีกลุ่มนะครับที่โค้ชพาไลท์นำเทรดนะครับทุกคนสามารถเข้ากลุ่มนี้ฟรีได้เลยนะครับผมคือมีลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดไว้เหมือนกันเลยครับเทคนิคที่ผมจะใช้วันนี้นะครับจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยนะครับก็คือเป็น เอส เอ็ม เอ นะครับผมจะใช้สามเส้นนะครับในการดูจุดเข้าซื้อขายนะครับผมคนที่เป็นมือใหม่นะครับผมก็สามารถเทรดตามได้นะครับไม่ต้องไปเดากราฟเองนะครับเราใช้เทคนิคในการวิเคราะห์กราฟในการหาจุดเข้าซื้อขายของเรานะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่มากๆนะครับผมจะมีคลิปวิดีโออยู่ด้านบนตรงนี้นะครับผมสามารถกดเข้าไปดูนะครับจะมีสอนการเทรดแบบละเอียดอยู่นะครับผมก็กดเข้าไปดูได้นะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาตั้งค่าเพิ่ม indicator เส้น อี เอ็ม เอ ทั้งสามเส้นเข้ามาในกราฟของเราเลยดีกว่านะครับผมให้มาที่ตัวแพลตฟอร์มของ แปด เอ็กซ์ Trade ตรงนี้นะครับให้มาเลื่อนอยู่ด้านซ้ายมือนะครับด้านซ้ายมือล่างนะครับจะเป็นตัวชี้วัดนะครับตัวนี้ก็กดขึ้นมาได้เลยนะครับจะอยู่ในยอดนิยมนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะก็จะเขียนว่าเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้นะครับก็กดขึ้นมาได้เลยระยะเวลานะครับสำหรับเส้นแรกนะครับเราจะใช้อยู่ที่สิบสามนะครับก็คือเป็นประเภท เอส เอ็ม เอ นะครับผมส่วนสีนะครับผมจะใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับระดับความหนาผมจะใช้ระดับกลางนะครับผมเสร็จแล้วก็กดสมัครใช้งานได้เลยโอเคเราก็จะได้หนึ่งเส้นเข้ามาในกราฟของเราแล้วนะครับก็จะเป็นเส้น เอส เอ็ม เอ สิบสาม เส้นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับจะเหลืออยู่สองเส้นนะครับที่เราต้องเพิ่มขึ้นมาทำเหมือนเดิมนะครับมาที่ตัวชี้วัดแล้วก็มาที่ยอดนิยมนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเส้นค่าเฉลี่ยนะครับเส้นที่สองนะครับผมจะใช้อยู่ที่สามสิบสี่เป็นเส้น เอส เอ็ม เอ นะครับแล้วก็ใช้สีเหลืองนะครับระดับความหนาผมใช้ระดับกลางนะครับสีตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถกำหนดค่าเองได้นะครับไม่ต้องสีเหมือนผมก็ได้นะครับเอาสีตามใจชอบของเพื่อนๆได้เลยให้มันจำแนกมองออกนะว่าเป็นเส้นสิบสามเส้นสามสิบสี่นะครับผมเพื่อการใช้งานนะครับเสร็จแล้วกดสมัครใช้งานนะครับเห็นไหมครับว่าไอ้สองเส้นนี้เราจะดูจุดตัดกันนะครับเส้นสีน้ำเงินนะครับตัดขึ้นเส้นสีเหลืองนะครับน้ำเงินตัดลงนะครับมันก็จะเป็นสัญญาณในการบอกจุดเข้าซื้อขายนะเหลือเส้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเส้นนะครับเส้นค่าเฉลี่ยก็คือค่าตรงนี้นะครับจะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบ สี่ ผมจะใช้เป็นสีขาวนะครับ เพื่อที่จะจำแนกนะครับผมเส้นนี้นะครับ เราจะเอาไปดูเทรนหลักในการจุดเข้าซื้อ buy หรือ sell นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เนี่ย ก็คือถ้าแท่งเทียนนะครับ แล้วก็เส้น สิบสาม กับ สามสิบสี่ อยู่ด้านบนของ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เราจะมองเล่นแค่เฉพาะหน้า buy นะครับ เราจะไม่เล่นเข้า sell นะครับ ก็คือกดขึ้น เน้นกดขึ้นนะครับ เราจะหาจุดตัดนะครับ อ่า การเข้าออเดอร์นะครับผมสำหรับ สาม เส้น SMA นี้นะครับ จุดเข้า buy นะครับผมก็คือแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนต้องอยู่บนเส้น SMA หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ก็คือเส้นขาวนะ ก็คืออยู่อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะมองหานะครับ ก็คือเส้น อี เอ็ม เอ สิบสาม นะครับ ตัดขึ้นเส้น SMA สามสิบสี่ ก็คือเส้นสีเหลืองนะครับผม ให้เส้น สิบสาม ตัดขึ้นนะครับ เราก็จะ follow buy ที่ตรงนี้นะครับ follow buy ขึ้นไปนะครับผม เราจะใช้การเทรดอยู่ที่ หนึ่ง นาทีนะครับผม เทรด หนึ่ง นาทีนะ แต่เราใช้กราฟนะครับ ก็คือกราฟตรงนี้เราวิเคราะห์แท่งเทียนคือแท่งละ สิบ วินะ เป็นแท่ง สิบ วินาทีในการวิเคราะห์นะครับ เราใช้ประเภทนะครับ ประเภทของชนิดแผนภูมินะครับ เราใช้เป็นแบบแท่งเทียนนะครับ โอเคนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้ใช่ไหมเส้นตัดกันนะครับ เราก็จะเปิด order buy นะครับ order buy คือเราจะกำหนดระยะเวลาเทรดที่ หนึ่ง นาทีนะครับ เราก็เปิดออเดอร์ขึ้นไปนะครับ กราฟก็วิ่งการวิ่งขึ้นนะครับ รอจังหวะใหม่นะครับ มันก็ปิดชนะใช่ไหมครับ อันนี้วิ่งขึ้นมา หนึ่ง นาทีก็ปิดชนะนะครับ แล้วก็รอตรงนี้มีการตัดลงนะครับ แล้วมีการเส้น สิบสาม ตัดขึ้นอีกครั้งของ สามสิบสี่ นะครับ เราก็ follow นะครับ กราฟก็มีการวิ่งขึ้นนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้เป็นการ buy นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการ sell บ้างนะครับผม การ sell ก็เหมือนกันเลยนะครับผม เส้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อยู่ด้านบนนะครับ แท่งเทียนอยู่ด้านล่างนะครับ รอให้ตัวเส้นนะครับ สีน้ำเงินนะครับ ก็คือ สิบสาม นะครับ ตัดลงนะครับ ตัดลง สามสิบสี่ นะครับ เราก็จะเน้นซื้อลงนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ตัดลงก็ซื้อลงนะครับผม อันนี้ตัดลงก็ซื้อลงนะครับผม อันนี้นะครับก็เป็นหลักการเข้า order sell เห็นไหม เอาเห็นชัดๆกันเลย อันนี้ จี บี พี เจ พี วาย นะครับ ใช้กราฟ สิบ วินาทีนะครับ กราฟ สิบ วินาที แต่เราเทรดกันที่ หนึ่ง นาทีนะครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับ ตัดลงที่ตรงนี้นะครับ ตัดลงมานะครับ เราก็จะเปิดออเดอร์ที่แท่งนี้นะครับ โอเค แล้วก็รอเวลานะครับ ปิดจบมันก็กราฟมันก็เทลงมา เราก็ปิดชนะสวยๆนะครับ อย่างตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมน้ำเงินตัดลงนะครับ เราก็จะเปิดออเดอร์ sell นะครับ กราฟก็มีการเทลงมาอย่างนี้นะครับผม หลักการเข้าของเส้น SMA ทั้ง สาม เส้นนะครับ เส้นแรกสีน้ำเงินร้อยเส้นแรกสีน้ำเงิน สิบสาม นะครับ เส้นที่ สอง สีเหลือง สามสิบสี่ เส้นสุดท้ายนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เป็นตัวกำหนดเทรนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงที่ผมเทรดนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ เจ็ด นาทีนะครับ ผมสามารถทำกำไรได้ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผม ผมจะเทรดช่วงที่ตลาดมันแรงๆนะครับ วิ่งเป็นเทรนนะครับ ส่วนใหญ่นะเวลาที่ผมเทรดนะครับ ผมก็จะเทรดประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ช่วงหนึ่งทุ่มนะครับ ช่วงนี้นะครับ กราฟจะวิ่งดีนะครับ ทำให้ผมสามารถชนะออเดอร์ได้ติดติดกันนะครับ ที่สวยในช่วงเวลานี้นะครับ เพื่อนๆก็เอาไปลองใช้กันดูได้นะครับ โอเค ไปดูตัวอย่างจริงกันเลย โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ จากที่ผมเทรดตัวอย่างจริงให้ดูนะครับผม ก็หลักการง่ายๆเลย ก็รอเส้น เอส เอ็ม เอ สีน้ำเงินกับสีเหลืองตัดกันนะครับ แล้วก็ดูเส้นสีขาวเป็นหลักนะครับ ว่าอยู่เทรนขาขึ้นหรือขาลงนะครับ ก็คือถ้าอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเส้นสีขาวนะครับ เราก็จะเน้น sell นะครับ ถ้าอยู่บนเส้นสีขาว เราก็จะเน้น buy รอแค่เส้นสองข้างบนเนี่ยตัดกันแค่นั้นเองนะครับสำหรับการเข้าออเดอร์ตัว เอส เอ็ม เอ ทั้งสามเส้นนะครับ ก็ใช้งานไม่ยากนะครับ เป็นมือใหม่ก็สามารถใช้งานได้นะครับผม สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ผมก็แนะนำนะครับ ให้ใช้บัญชี demo ในการฝึกฝนให้ชำนาญนะครับผม ก่อนที่จะลงเงินจริงนะ สำหรับบัญชี demo นะครับ ก็มีให้สมัครอยู่ใต้ลิงก์คลิปวิดีโอนะครับผม จะมีเงินให้ทดลองอยู่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็คือสามารถใช้หมดแล้วก็เพิ่มขึ้นมาใหม่ได้เลยนะครับ สามารถทดลองจนกว่าเราจะชำนาญได้เลยนะครับผม สำหรับข้อควรระวังนะครับ สำหรับเทคนิคของตัว เอส เอ็ม เอ ทั้งสามเส้นนะครับ ก็มีนะครับ ก็คือ ช่วงที่กราฟ sideway นะครับ กราฟ sideway เป็นแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ตรงที่เส้นสีเหลืองเส้นทุกเส้นนะครับ มันจะมารวมกันอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ มันจะพันๆกันแบบนี้นะครับ ไม่ก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับผม เพราะว่าจะค่อนข้างเสี่ยงนะครับ เราจะเน้นเล่นที่กราฟวิ่งเป็นเทรนนะครับ เราจะได้ follow trend นะครับ อย่างนี้ follow trend แล้วมันลงมาตามอย่างนี้นะครับผม เทคนิคนี้นะครับ เหมาะกับกราฟที่วิ่งเป็นเทรนนะครับ ก็ถ้าใครนะครับ อยากรู้นะครับว่าช่วงเวลาไหนที่กราฟวิ่งเป็นเทรนกราฟเป็นวิ่ง sideway นะครับผมไปติดตามช่องหมอ เจ ที พี นะครับผมจะมีช่วงเวลานะครับ ว่าช่วงเวลาเช้าบ่ายเย็นนะครับ ช่วงไหนนะครับที่กราฟเกิดการ sideway นะครับ แล้วก็กราฟเกิดวิ่งเป็นเทรนนะครับ หรือกราฟวิ่งตามแรงโมเมนตัมของตลาดนะครับ ก็มีลงไว้ในช่อง TikTok หมอ เจ ที พี นะครับผม ส่วนใหญ่นะครับ มันไม่ได้แม่นยำถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนใหญ่มันจะวิ่งไปในทิศทางแบบนั้นนะครับผมก็ช่วงเวลาที่ผมกำหนดไว้นะครับ ก็ไปลองดูกันได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับผมก็ไว้ผมมีเทคนิคดีๆ win rate สูงๆนะครับ ผมก็จะเอามาแนะนำนะครับผมเอามาให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับผมหรือเข้ามาเรียนรู้เทรดด้วยกันในกลุ่มก็ได้นะครับ ก็มีสอนเทรดฟรีนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปถัดไปสวัสดีครับ